ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Kal-El Mikael เอง วันนี้เรามาอยู่กับเกม BABY'S NIGHTMARE Circus กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนี่ก็จะเป็น part ที่ สี่ แล้วนะ ก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็น Hardware ที่อืม normally เหลือเกินนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาต่อกันในโหมด Fun Times นั่นเองนะครับผม ผมไม่รู้นะมันเป็นโหมดอะไรนะฮะ แต่ก็ไปเลยเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ ไปดูตัวเกมจริงดีกว่าฮะ ผมคิดว่าเขาอาจจะปรับเปลี่ยน map อะไรไหม อาจจะเปลี่ยนโหมดก็ได้นะ ไม่รู้ฮะ ก็ map เดิม <laughs> ไป Baby ก่อน เอ้ย บอลล่า ฮะ What ฮะ Funtime คือเอาตัวละครจากภาค Sister Location มา อ๋อ โอเค เอาเนี่ย อันนี้ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วพวก บี ดี แบ ล่ะ จะเป็นไอ้พวกตัวเล็ก นั่นปะ อันนั้นก็ บี ดี แบ เหมือนกันใช่ปะ อ๋อ ก็ยังเป็นตัวเดิมนี่หว่า เดี๋ยว Baby ผมค่อยไปดูแล้วกัน อืม เอาตัวละครจาก Funtime มาเอง อุ้ย ขึ้นยาก โอเคนะครับผมขอไปดู Baby Baby ยังเป็น Baby ไหม Funtime อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ตัวอะไรมองไม่ชัด ขาวๆเป็นหนาดเหรอ อุ้ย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 เมาส์หลุด เมาส์หลุด กลับไปดู Foxy แล้วก็จะไปดู Baby อีกรอบหนึ่ง เอ้ย Funtime Funtime Foxy ใช่ปะหรือ Funtime Mangle วะจำไม่ได้ เออ น่าจะ Foxy แหละ แล้วก็ไปดู ใช่ Baby หรือเปล่า ไม่รู้ขาวๆอ่ะ ใช่ปะ อ๋อ ไม่โผล่ ผมก็จะไปดู บี แบ มาแล้ว ขอดูอีกรอบหนึ่งนะ เสียว มันไม่โผล่มาสักที หายไปเลยวะ มาให้เต็มเลย แล้วผมจะกลับไปดู Baby เสียงอะไรวะ ฮะ ไม่ ไม่ได้จะกลับไป โอ้ย ผมตายแน่เลย โอ้ย ยังยังยัง ไอ้พวก วี ดี แบ มาแล้ว โอ้ เฟดดี้เหรอ ว้าว สามตัวแล้ว อืม แค่นี้ก่อน กลับมาดู ขึ้นมาแล้วไอ้หนู โป้ง แล้วกลับไป Funtime Foxy เราก็จะไปปั่นไฟ ได้อยู่ฮะ แล้วก็จะกลับไปปั่นไฟ ได้อยู่ ตอนนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วผมจะกลับไปดูเฟรดดี้ น่าจะยังไม่มาหรอมั้ง โป๊ะ โอ้ เสียวสันหลัง รีแวบ อ่ะ สามตัวแล้ว ไป Funtime Foxy นี่จะขึ้นในขึ้นนานมากนะ กว่าจะขึ้นอะ ใช้เวลาเลยอะ ตีห้าแล้วฮะ เต็ม เฟรดดี้ไม่อยากกลับไปดูเลยอะ เสียว ไปดูบีดีแบก่อน แล้วค่อยไปดูเฟรดดี้ เดี๋ยวผมไม่ต้องดูแล้ววะ โอ้ เกือบแล้ว ไปดูมาหน่อยแล้วกัน โอเค เอาผ่านแล้วเหรอเนี่ย ยินดีด้วย คุณได้หัว Golden Freddy มินิเกมไม่โผล่ แต่เป็น Funtime Round ทู โอ้ เราต่อเลยไหมอะ ต่อไปเลยแล้วกันเนาะ เออ part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ได้ ต่อไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามินิเกมไม่มานะครับ มินิเกมยังไม่โผล่แล้วก็ มา ผมจะใช้สมาธิขั้นสูงสุดในการผ่านรวดเดียวจบ ดีแป๊บ เฟรดดี้ โอเค โอ้ เฮ้ยไม่ใช่ละ รถเยอะมาก โอ้ แล้วเต็มเลยผมจะกลับไปดูเฟรดดี้แล้วจะกลับมาแมงเกิล เฮ้ยบีดีแบบ เฟรดดี้น่าจะยังไม่มาหรอมั้งอุ้ยมาไวว่ะ ตึงนะตึงตึงอะ เฟรดดี้ว้า แมงเกิล โอ้โห โอ้ยแล้วกว่าจะเต็ม รอแป๊บนึง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โป๊ะ โอเคคำนวณถูก เฟรดดี้นี่ผมยังไม่กลับไปดูแล้วกัน มันคงไม่มาไวขนาดนั้น ขอรอบนี้อีกรอบนึงก่อนค่อยกลับมา โอ้โห สามสองหนึ่งโป้งไม่โผล่ ปั่นไฟ ถ้ายังคุมพลังงานได้ดีอยู่มันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่มันลดไวมากเลย สามแล้วฮะ จะไปดู บี ดี แบ แล้วก็จะไปดู เฟรดดี้ โอเคตามที่คำนวณไว้ฮะ โอเคดูเฟรดดี้ ไป สาม สอง หนึ่ง โป้ง โอ้โห มันต้องเอาเต็มตลอดอะ ไม่งั้นไปไหนไม่ได้อะ อันนี้น่าจะเหลือขีดเดียวปะ โอเค ดีแบบ ไป ที่สี่แล้ว ไหวอยู่ โอเค ขอไปดูฟ็อกซี่อีกรอบหนึ่งแล้วจะกลับมาดูเฟรดดี้ มันก็น่าจะยังไม่มาหรอก ถ้าผมเดาอะ อือหือ บีดีแบบมาแล้ว กลับไปบีดีแบบ เฟรดดี้ โป๊ะ ฮะ ไม่โผล่เหรอ ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว ได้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 อยู่ ได้อยู่ อันนี้เอาสี่ขีดพอ ไป กลับไปฟันฮาวฟ็อกซี่ โอเค โอเค แล้วกลับไปดูเฟรดดี้ อุ้ย โอ้ ผมไม่ได้ไปดูมันบ่อยเกิน ผมเว้นช่วงนานไปเสียดาย อ้าย โอ้ อืมนึกว่าจะวันราวซะละ ผมต้องมาดูเฟรดดี้ให้ถี่กว่านี้ อืม เมื่อกี้ผมเป็นช่วงมันนานเกินไปเหรอ ผมไม่ได้ไปดูมันบ่อยขนาดนั้นหรอ ทำไมกันนะ เฮ้ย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  ไวมาก ไวเกินไอ้หนุ่ม เฮ้ย ไม่ โอ้ย เสีย timing เลย โอ้โห เกือบ โอ้ย ทันไหมวะ โอ้ ฟ็อกซี่ เฮ้ย ทันอยู่ เฮ้ ปั้ม ได้อยู่ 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 โอ้ เข้าผิดจุดเดียว บี ดี แบ็ผมไม่ต้องดูดีกว่า ผมมาดูตอนกระพริบอย่างนี้ดีกว่า เนี่ย รอมันกระพริบอย่างเงี้ย ผมมาดูดิ มัน เออ มัน มันจะประหยัดเวลาได้เยอะกว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นคุ้มกว่า เอาวะ ตีสามแล้ว ถ้าคงสภาพแบบนี้ไป ก็ดี ไปดูเฟรดดี้ก่อน ตีห้าละ มาเฟรดดี้รอบนี้จบพอนะ อุ้ยไม่ออกอ่ะฮะ ออกนะเฟรดดี้รอบนี้ออกแล้วนะออกแล้วจบเลยเพื่อน ไม่ออก เฮ้ยแต่มันก็จะหกโมงแล้วนะโอ้โหเกือบ เออ ยินดีด้วยคุณได้รูปภาพของฟันไทม์ ว้าวเอ็นไน โอเค อ่ะ part นี้ถือว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสองคืนอิ่มๆเลย นะฮะ เดี๋ยวไอตัวมินิเกมนะครับ กับเอ่อของ Prize Corner ผมจะมาเก็บใน อี พี หน้านะครับ น่าจะเก็บหมดเลยทุกอย่างนะครับ ก็อ่ะเหลืออยู่อีก สี่ ชิ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นของอ่ามินิเกมนั้น สอง ตัวนะครับ ก็ได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงณตอนนี้นะครับ ได้เวลาที่เราไปกันแล้วนะครับ บ๊ายบายแล้วทุกคนนะครับ จุ๊บๆแล้วทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้ว